วัดบ้านเก่านะครับเพื่อนๆผมจะพามาดูนี่ครับ โบสถ์อายุสองร้อยห้าสิบปีนะครับเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับพามาดูป้ายนี่เป็นป้ายที่เป็นป้ายไม้ นี่ครับวัดวัดบ้านเก่า นะครับผมป้ายนี่ เก่าแก่มากนะครับผม ป้ายนี่รู้สึกอายุสอง สองร้อยห้าสิบปี นี่เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับมือกล้องตามมา นี่ครับจะพาเดินรอบๆนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้ก็ก็เป็นวันพระนะครับผมก็แต่ละคนก็จะมาทำบุญกันเยอะ นี่ครับให้ดูด้านบนนี่เป็นแบบ เก่าแก่มากนะครับเหมือนอยู่แบบสมัยอยุธยานะครับสร้าง สร้างตั้งแต่ปีสองพันสามร้อยสิบนะครับผม ก็ประมาณสองร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบปีนะครับประมาณนี้ ครับผม ก็เดี๋ยวพาเข้ามาชมด้านในนะครับ นี่พา เข้ามาชมด้านในนะครับเพื่อนๆอันนี้รู้สึกกำลังจะปรับปรุงนะครับผม กำลังจะปรับปรุงนะครับผม นี่ครับดูเสา อ๋อนี่ครับอันนี้เป็นเสา เหมือนจะล้มแล้วนะครับผมเก่าแก่มากนี่นี่ จะปลูก ก็เลยไม่ได้เดินไปรอบๆนะครับนี่ รู้สึกจะกำลังปรับปรุงใหม่นะครับ นี่ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวมาชมด้านนอกดีกว่าครับผมข้างในก็เก่าแก่มากเลย ก็วันนี้มาไหว้พระทำบุญนะครับผม ออกมา นี่ครับรอบๆมัน ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆรอบนะครับผม เสียงดังพ่อนี่นี่ครับ ด้านรอบนี่ก็เป็นไหว้พระทำบุญนะครับผม นี่ดูบรรยากาศด้านบน เดี๋ยวจะดูประวัติแป๊บนึงนะครับประวัติวัดบ้านเก่า เมื่อก่อนเขาเรียกว่าวัดบ้านมอนนะครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาครับ ก็ทักทายกันได้นะครับผม วัดบ้านเก่าอยู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเดี๋ยวจะพามาเดินรอบๆนะครับก็ประวัตินะครับผมหลวงพ่อเปิ้ลนะครับผมวัดบ้านเก่านะครับ สร้างตั้งแต่ปีสองพันสามร้อยสิบนะครับ หลวงพ่อเปิ้ลวัดบ้านเก่านะครับ อ๋อมีรังแตนด้วย นี่รังแตน ครับ อันนี้รู้สึกจะบูรณะขึ้นใหม่นะครับผมเมื่อก่อนจะ นั่น ก็สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผม นี่ครับเดี๋ยวพาเดินรีวิวรอบๆนะครับผม หลังคานี่ก็ ดูข้างบนข้างบนนี่โห ให้ดูด้านบนนี่ รู้สึกจะปรับปรุงใหม่ช่วงนี้ก็เดินรอบๆนะครับผม ก็ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อนๆถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวพานทองชลบุรีนะครับแวะมา ทำบุญได้นะครับมา ชมโบสถ์อายุสองร้อยห้าสิบปีนะครับผม ก็สมัยอยุธยานะครับผม นี่ครับก็ วันนี้ก็วันพระนะครับแต่ละคนก็มาทำบุญครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆวัดครับผมเดี๋ยวจะเดิน มาด้านนอกนะครับผมอ่ะตากล้องตามมานี่ ไป นี่ครับผมเดี๋ยวจะเดินรอบๆวัดนะครับผมให้ดูนะครับก่อนจะออกไปเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ให้ดู ก็วันนี้ผมก็มาทำบุญนะครับเลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผม นี่ครับบรรยากาศจอดรถกว้างขวางมากนะครับเพื่อนๆจอดรถกว้างขวางมากครับ ก็วันนี้วันพระก็แต่ละคนก็มาทำบุญกันเยอะนะครับผม นี่ครับก็ จะมีบ่อให้อาหารปลานะครับผมเดี๋ยวจะ ก็อากาศตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับผม อันนู้นก็เป็นจุดที่ให้อาหารปลานะครับผม